เอาละสวัสดีครับ อยู่กับผม PYCSRJ และนี่คือ Roblox Serve เออเซิร์ฟอะไรวะ เซิร์ฟอะไร Blox Fruits Pirate นะฮะ โอ้โห มีให้เลือกฝั่งนะครับ เป็นฝั่งโจรสลัดและฝั่งของ อ่าทหารเรือ แน่นอนนะครับผม ผมควรจะต้องเลือกเป็นอ่า ทหารเรือแล้วกันฮะ โอเค ดูสิ เฮ้ย มีดาบว่ะ มา นี่หมัดสองใช้ดาบ นี่ฟัน โอเค นี่ผมเคยเข้ามาเล่นครั้งนึงแล้วนะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเค สวัสดีครับหัวหน้า เทรนเนอร์ โอเค ให้นายไปจัดการเอ่อห้าเทรนเนอร์นะครับ แล้วนายก็จะ โอ้ขอโทษ นายก็จะได้สำเร็จนั่นเอง ไหนว่าเราเทรนเนอร์กูอยู่ไหนวะ มา สวัสดีครับเทรนเนอร์ ผมมากระดาบแล้วครับ สวัสดีครับเทรนเนอร์เวลห้าเวลเทรนเนอร์ โอ้โห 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 มันเปิดกู เทรนเนอร์มันเปิดผมวะ นี่ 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 นี่นะจิ้ม นี่ นี่นะ ไอตัว ไอตัวเทรนเนอร์มันขับ แม่งขับ ไอเคียมันขับเปิดผมวะ ดูซิหันหน้าตรงๆนี่ กดหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เออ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 มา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  หน้าไป เฮ้ย นี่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 มาดิครับ โอ้สองนี่เจอดาบคุณนี่เนี่ยเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์เป็นเทรนเนอร์แล้วเป็นเป็นไงอะ จิ้มไปดิ หลับไปสองตัวสามตัวแล้วนะครับผม อีกประมาณสองตัวผมจะจบ quest นี้แล้ว มา นี่มากดจอยได้อะ เฮ้ย เดี๋ยวเกมเดี๋ยวไอ้เกมนี้มันไม่ได้ผ่านใจได้ด้วยเหรอมาดิ มาดิเทรนเนอร์มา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 ถั่วมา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 ดิเออ เทรนเนอร์นะฮะมันมันจะมาเก่งกว่ากู มันจะมาเก่งเกินกูได้ยังไงฮะ เวลแปดมึงยังเวลห้าอยู่เว้ยมา เฮ้ยจ้าเพลงดาบโอ้โหอะไรเนี่ยราชราชสีคำรามของโซโลใช่ไหม เย้เวลเก้าสักที เวสำเร็จนะฮะ ดูเมนูสิ status อุ้ยบวกอุ้ยบวก status ได้ อะไรอะไรคือ Blox Fruits วะ โอเคอ่ะ Blox Fruits โอเคเต็มละ ไว้ โอเคกดปิด status นะฮะ แล้วไงต่อ โอเค นี่กูมีดาบเก็บดาบก่อนเฮ้ยดาบให้ข้างเอวได้ด้วยมันโคตรเจ๋งไป ไปลุยฮะอะไรนี่เอ่ย หนูอยากได้ผลโลเกียเอาผลไฟค่ะ พี วี พี อยู่ตรงไหนอะ หาผลปีศาจยังไงครับเพิ่งเล่นครั้งแรกงับ อยากได้ผลโลเกียกูจะหาผลปีศาจได้ไงว่าเออเกมนี้มันหาผลปีศาจได้เหรอ ได้เหรอ ทำไมทำไมวิ่งช้าจังวะฮะ อะไร Seaman Recuse โอเค นี่นี่ เอาละไปที่นี่คือเอ่อ เราสามารถเปิดช่องแชทอ่านได้ถ้าผมว่าเขาคุยอะไรกันได้ เหมือนโรเกีย พี วี พี พี วี พี อยู่อยู่ตรงไหนอะ มาเกาะ มาเกาะบากิสิอ๋อเกาะบากิอยู่ไหนวะ มีด้วยเหรอ ที่นี่เดี๋ยวคำถามแรกที่นี่คือที่ไหน ตอบ คืออะไรได้วะเนี่ย อะไรดักเบด พันสองโหแล้วมันแพงขนาดนี้เนี่ย โอเค ปิด shop ไปก่อน อ่าเป็นเกมที่เล่นง่ายนะ กราฟิกก็โอเคอยู่ครับระรื่นตาดูแบบโอ้ท้องฟ้าแต่ว่าท้องฟ้าสวยจริง โอ้ อลังการบานอลังการงานสร้างนะครับ เป็นยังไงบ้างท้องฟ้า แม่งทำดีจริงว่ะอันนี้ว่ะอันนี้ยอมรับเลยฮะ ของทางท้องฟ้านะ เราเทรนเนอร์เราเราเทรนเนอร์ กูมาแล้วเทรนเนอร์เอาไปกินเออ เข้ามาดินี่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 เข้ามาดิเข้ามาดิ นี่นี่ตาย เป็นไงล่ะโคตรเจ๋งไป กูฆ่าเทรนเนอร์ทิ้งอย่างเดียวอะเคสนะนี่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 มาดิครับมาดิครับเทรนเนอร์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  อะไรเนี่ย ไล่ฆ่าเทรนเนอร์เดี๋ยวก่อนไปนะ ไปเออยังไงล่ะโคตรเจ๋งมามามาตรวจมาตรวจเทรนเนอร์ มาดิครับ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 เทรนเนอร์ ไอ ลองฆ่าให้ได้สักร้อยหนึ่งดิดูดิว่ามันจะเป็นยังไง เอาเทรนเนอร์ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเกมนี้ไม่ใช่จอเฮ้ยเดี๋ยวเกมนี้ไม่ใช่จอเล่นได้เหรอฟัน เดี๋ยว นี่มาดินี่อ๋อเฮ้ยแม่งโอ้โหแม่งโอ้โหแม่ง มันใช้จอได้เล่นได้ด้วยสุดยอดมันมันต้องงี้นี่นะ โอ้ยใช้จอได้วิ่งอย่างไวมาดิครับ นี่จิ้มจิ้มมาดิครับจิ้ม นี่นะ เจอเทนเอ้ยนี่ไงอุ้ยผมผมเพิ่งผมเพิ่งรู้ว่าใช้จอ Xbox เล่นได้นะฮะ โอเคใช้จอ Xbox เล่นเลยกันเล่นง่ายดิ เฮ้ยโอ้โหมี quest ข้างล่างด้วยเหรอไปดู โอ้โหอันนี้คือ quest แนะนำเอ้ยเป็นสถานสถานที่แนะนำเหมือนว่าแบบว่าเวลเท่าไหร่ควรจะไปนะฮะ นี่ที่เก็บของไม่เอาอะ drop อุ้ยขอโทษ เก็บดาบก่อน โอเค อะไรวะ ผลตอบมานะอ่ะ control โอ้โหให้ซื้อของอะแพงเกินโอเคไว้ก่อนแล้วกันพวก ดาบ shop ดาบสวัสดีครับ เฮ้ยกูมีแล้วดาบอะ โอเคผมอยากเอ่อผมอยากลงเรือครับฮัลโหล โอเคดูซิ ผมต้องการเรือน่ะ โอเคไป เฮ้ย เฮ้ยขึ้นเรือ แล้วไง แล้วแบบเรือพายไงฮัลโหลเฮ้ยคันคันคันคำถามแรกนะ เรือพายไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทุกคน โอเค อันนี้เราว่าเราว่าเราว่าไปเกาะอื่นได้อะฮัลโหล เฮ้ย มันคือ shop อะไรวะ ลบร้อยห้าสิบ basic หกร้อย สองพัน สัก เอ้ยอ่ะร้อยห้าสิบเฮ้ย เจ๋ง เฮ้ย ผมทุกคนผมมีเรือแล้วไป โว้ เดี๋ยว โอเค เฮ้ยเจ๋ง ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไปย่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรอะไรวะ โอเคเอาไว้ก่อนอะ เฮ้ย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  โอเคสวัสดีครับ โอ้ซื้ออะไรเนี่ยซื้อเรือเหรอ โอเคอัปเกรดเรือกันเหรอก็คงเอาไว้ก่อนละ เฮ้ย เฮียเดี๋ยวไม่งอย่างนินจา โบดิวเลอร์ นี่คืออะไรเอ่ยสวัสดีครับ คุยกันหน่อยสิ อืมเออ ออกไปไกลๆกูเดี๋ยวนี้เอาโอเคขอโทษ <laughs> ไม่น่ามาคุยกับมันเลย มาดูซิไป โอเคมีดาบมานี่ฟันหน้าให้มา นี่ฟันชุบชับชุบชับ ไป เฮ้ย อากาศจับเหรอ อะไรเนี่ยอบูฮู จำนวนร้อยสาม ร้อยสามสิบสองเหรียญนะครับผมถ้าเกิดจัดการเจ้านั้นได้ ดิบอลพ่นดิวเลอร์เฮ้ย ลิงช็อต ห้าโอ้โหห้าพัน นี่คืออะไรอ่ะมุกเก็ตแปดพัน ล็อกหมื่นหมื่นห้าร้อยโคตรแพง โอเค เซฟมันมี นี่คือใครเอ่ย สวัสดีครับ สวัสดีฮัลโหล spawn point โอเคเหมือนแบบว่าเราเลือกจุด spawn เกิดไว้ที่จุดตรงนี้ฮะ กล่องนี้มันคือกล่องใครวะ โอ้โหเสียงเพลงแม่งอลังการเดียวเลย สวัสดี เรา ทหารมด โอเคขอซื้อเป็นเรือนี่นะ โอเค เพื่อนไปฉันนั่งเรือนี่เอ้ย ไป โอเคกดค้างไว้ โอเคเจ้าโอเคเจ้าเกาะนู้นมันคือเกาะอะไรนะ เราอยู่บนทะเลนะฮะเอ้ยอัพ status หน่อยสิ ขอเป็น melee เอ้ยขอเป็น defense ด้วยหนึ่งสวยไป เอ๊ะกดปิด status แล้วเดินหน้าต่อ โอ้เฮ้ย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 มีคนไอ้นี่ว่ะ เอาเรื่องว่ะมีคนว่ายน้ำข้ามเกาะด้วยมึงคิดว่ามึงเป็นซิลเวอร์แลลี่เหรอ ว่ายน้ำข้ามเกาะได้ฮะ มากูเจอใครกูฟันหมดอะเกมเนี้ย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งไอ้เหี้ยไม่กูเอาเรือชนแม่งไอ้สัตว์มา ไปไหนไปไหนกูไม่ให้ขึ้นอะลาก่อน ไปไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว เมื่อไหร่เราเมื่อไหร่เราถึงไอ้ ไอ้เกาะนี้วะ ว่าผมนั่งเรือมาไกลแล้วเนี่ย มาดูสิ มันข้ามเกาะไงยังไงใครรู้ก็แนะนำผมด้วยนะฮะ เอ็กว่าเอ็กว่าเรามาไกลเกินแล้วล่ะ โอเค โอเคมีกี่เกาะเนี่ยเราที่ว่าเราสามารถไปได้ มา คนมันหายไปไหนหมดวะทำไมไม่เห็นมีคนเลยอ่ะ ผมเจอไอ้สองคนอยู่เมื่อกี้ นี่มันเกาะตัวสลัดงั้นเหรอฮะ นี่มา นี่เดี๋ยว เฮ้ยโคตรเจ๋งเอามานี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่นะนี่นะนี่นี่นะจิ้มร่วงสวย ไป ไม่มี quest ให้ทำด้วยไปดู quest อะไรเอ่ย เอาละสวัสดีครับ อืม โอเคเลือก quest bandit ราชการ bandit ห้าคนนายก็จะได้รางวัลแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ด้วย สวยครับ ขอผล เฮ้ยโคตรสวยมะ จิ้ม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 ดิจิ้มดิจิ้มดิตาย มา นี่โอ้มีดาบตัวสลัด ฟันฟันหน้าทิ้งนี่นี่นี่นะนี่นะ โอเควิ่งมีการวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ มา เฮ้ยนี่นี่นะนี่นะนี่นะเจอเจอพลังผลปีศาจไม่ใช่พลังผลปีศาจวิชาวิชาดาบนะฮะ คิวไปกี่คนเนี่ย สามละมานี่ นี่นะ ก็เหรอ นี่วิชาดาบ ล่าจะสีคำรามดาบเดียว สวย ไปเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ยนี่ไงนี่โอ้โหแล้วแม่งมีการสวามหนี มานี่ นี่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 นะ ว้าวเว้ย level up ขึ้นนะฮะ เอ up defense หน่อย up sword ด้วย up defense defense ให้หมดเลยตอนนี้ โอเคมานี้แล้วกัน ไป เกาะนี้มันคือเกาะอะไรวะเนี่ยเกาะชาบันดี้เหรอ mix shop มี shop มี shop มี shop ไปดู shop หน่อยสิ สวัสดีเพื่อนนายขายนายขายอะไรวะ โอเค โอ้โหโอ้โห มึงขายกันแพงขนาดนี้เลยเนี่ยเฮ้ย โอ้โห มึงขายโอ้โหเพื่อนมึงขายกะรวยอ่ะ ผมอยากจะไปเกาะอื่นที่ผมต้องเดินทางไงอ่ะ ดี Luxury Boat Dealer Speed Boat Free อะไรวะ Speed Boat อืมนายไม่มี game pass นายใช้ไม่ได้ โอ้โหแม่งเรื่องเยอะอีก แม่งเอ้ย สวัสดีพวกง่อย กูมาหาเรือ กูต้องกูต้องกูต้องการเรือส่งเรือมาให้กูเดี๋ยวนี้ อืมมา secret boat เดี๋ยวนี้ โอเค boat มาแล้วเว้ยเรือ เรือของนายมาแล้วไป เกาะนู้นมันคือเกาะอะไรนะ บอกนะว่ามันมีเกาะเห็นท้องฟ้าป่าวะ สปินมีฟรุตพีซ ตอนนี้เรากำลังเดินหน้าไปอยู่นะฮะ เราบอกนะว่าเราเดินทางได้แค่สองเกาะ เฮ้ย เมื่อกี้มันเสียงอะไรกัน ค่อยไปนะฮะเกมนี้ มีคำแนะนำอะไรสามารถแนะนำมันได้นะฮะผมเพราะผมไม่เคยเล่นนะครับ อืม นี่มาเกาะทหารเรือมิดมิดมิดเดิลทาวน์นะครับ โอเคเกาะข้ามเกาะนี้ไปก่อน ไปหนูอยากได้ผลโลเกีย กูเองก็อยากได้เหมือนกันแหละ กูจะเอาผลอะไรก็ได้ส่งมาฮะ ส่งมาให้กูกินก็พอเฮ้ยเกาะนู้นว่ะ เกาะนู้นเราเห็นฮะเราข้ามไม่ได้ใช่ไหม ผมสามารถไปเกาะนู้นได้ใช่ไหมทุกคน นี่ผมมีดาบมาดิ เดี๋ยวอีกพักก็ซื้อปืนมานะ ซื้อปืนมาไล่ยิงพวกนี้แหละ ไป เฮ้ยมาว่ะ เริ่มมีการข้ามเกาะเกิดขึ้นนะฮะ นี่คือเกาะอะไรเอ่ย บอกให้ทีสิ มันเกาะที่เรามาแล้วนะฮะ safe zone พี วี พี นี่คือ safe zone จะสู้กันไม่ได้นั่นเองอืม ตอนนี้กูมาแล้วเนี่ย เดินทางข้ามเรือข้ามสมุทรนะฮะ มา <coughs> เหมือนวันพีซนะครับเหมือนเกมวันพีซไม่ต้องห่วงสนุกแน่นอน อยากข้ามเกาะไปเว้ยสถานที่กลางสู้สู้สู้กันไม่ได้เลย เกาะนู้นน่าน่าจะอยู่ใกล้นะครับ ไป ขอแบบให้เดินทางไปได้แล้วกัน ครับ นี่เราเดินทางข้ามเกาะกันอยู่ โอ้โหมันเกาะไม่เรือนรางวะน่ะ เฮ้ย กลับไป ไป ข้ามมาแล้ว เฮ้ยเกาะใหม่เกาะใหม่ทุกคน มาแล้วจ้า เฮ้ย นี่มันคุกมานี่มันคุกมาริฟอร์ดหรือเปล่า เอ็ดโด มา มาริฟอร์ด นะฮะที่เอถูกประหารนั่นเอง พอถึงแล้ว มา มามามาริฟอร์ดฟอสเทสสวย เอกระโดดข้ามไป อุ้ยสองพันสอง สองพันสามมา สวัสดี โอเค เดฟิสวาย เลเวลต้องการร้อยสามสิบโอ้โหมึงดูเวลกูดิเวลสิบเอ็ด โอเคเผื่อมี quest อ่า เดฟเพสตี้ร้อยยี่ กูเหมือนเหมือนกูมาฆ่าตัวตายอ่ะ โอเคครับผมสำหรับ part นี้นะครับสำหรับ Roblox อ่าอะไรเนี่ย ซี อาร์ ซี บล็อก ซี Blox Fruits นะครับก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ฝากกดไลค์กด subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาต่อกันนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ